10 นิ้วคำนับกราบน้องพี่ งานคืนที่สี่ แล้วนะ ไว้วันพรุ่งนี้ คืนที่ห้า ทุกท่านอย่าลืมมา กันนะท่าน เพราะยังมีพรเทพพรทวี ในคืนพรุ่งนี้ อีกคืน ให้ความเมตตา หยิบยื่น ให้ลูกหลานสดชื่นสุขชัน งานไหวพระ ประจำปี หลวงพ่อพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ คู่อำเภอ พี่น้องนานาย วัดเรานี้เสนอ หลวงพ่อคู่ อำเภอ ลาดบัวหลวงนาน และกราบหลวงพ่อเฉลิมกราบหลวงพ่อผิว อดีตเจ้าอาวาสที่ศักดิ์สิทธิ์นะ ขอกราบขอบพระคุณ ญาติมิตร ที่มาจากทุกทิศ สถาน พรเทพขอกราบนมัสการ หลวงพ่อพระประหลัดสำเริงสุธรรมโม ผู้เป็นร่มโพ นำพา พระเดชพระคุณผู้สร้างสรรค์ งานพระศาสนา ให้ก้าวหน้า ยืนนาน กราบหลวงพ่อสมุมนัส ธนลาโภ ท่านประธานจัดงาน ประจำปี คณะกรรมการหญิงชาย น้ำใจดี รวมความสามัคคีเป็นสำคัญ ขอพระคุณคณะครู โรงเรียนลาดบัวหลวงท่านคอยเป็นห่วง จัดหา ทุกท่านมาช่วยงาน วัดเรานี่นะ ด้วยใจศรัทธา บุญทาน พรเทพวิงวอนขอพรจากคุณพระ จงมาปกป้อง คุ้มภัย พ่อแม่พี่น้อง นานาย ให้มีแต่ความสิวิไล สำราญให้พ้นจากความเจ็บ และความจน ผลบุญจงดล บันดาลให้ ท่านเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยวิไล มีแต่สิ่งสดใส สุขสันต์ ด้วยไมตรีจิต มิตรภาพพรเทพขอกราบ ผู้ว่าการ
สาธุ กราบนมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระประหลัดสำเริง